ส่งกำลังใจและหนูขอตัวนะคะจ้าขอบคุณมากเลยคุณนิ่มนวล เป็นกำลังใจให้เช่นกันนะคะ ขอบคุณมากเลย ที่เข้ามาแวะมาเยี่ยมหา เนี่ยไอตัวกระป๋องสั้นๆเนี่ย <laughs> ใสใส กระป๋องน้อยนะไอ้หน้าตุ๊กตาเนี่ย ขยายใกล้ไม่ได้เนาะนั่นไอ้หน้าตุ๊กตาหน้ามันเหมือนตุ๊กตาจริงๆ แก้มป่องๆตาโตๆ แปลกเขาอยู่ตัวเดียว เป็นทำไมมันทำไมมันเหงาจังมาแอบอยู่ตัวเดียว มันได้กินอาหารกับเขาหรือเปล่าเนี่ย ขอบคุณเจ็ดเลิฟเจ็ดไลค์นะคะ หายไปไหนแล้ว ไอ้แก้มป่อง ไอ้ตาปูดแก้มป่อง ไม่รู้ได้กินกับเขาไหม เพราะว่าให้ทีละหน่อยละหน่อยแล้วมันไม่ทันเขา ไม่รู้เจ้าของเขาให้เยอะปานใด ขอบคุณห้าดวงตานะคะ ห้าดวงตาเจ็ดเลิฟเจ็ดไลค์
อากาศ
ฮะ
อากาศดี เป็นน้ำอย่างแล้วมันเละไม่ใช่หรือ
โอ้เถาวัลย์
เฮ้ยเหนือนั่นแน่มึงเน่าแล้วเหรอ
เครือ เขาเรียกว่าเครืออะไรนะตอนเช้ายังอยู่ตรงโน้นอยู่ตอนบ่ายมาได้ครึ่งบ่อแล้วน่ะ มาไวมาก เครือเขา เครือเขาไม่ใช่เครือเรา เครือเขาตอนเช้าเลื้อยมาประมาณสักสองคืบ บ่ายมามาอีกเป็นศอกเลยโอ้ยไหวเอาดูดิพรุ่งนี้มันจะมาแค่ไหนไม่ต้องดึงออก เอาไปกินเลย
เอ๊ะ
เอาไปกิน
ตัวไปเล็ดหน่อยหมดทุกหน่วยนะ